สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะกับคลิปรีวิวนะคะ Saucony Endorphin Speed นะคะ ตั้งใจว่าจะรีวิวตั้งแต่ซื้อมาก็ไม่ได้รีวิวสักที จนในที่สุด ซีรีส์ 2 ก็ออกมาเรียบร้อยนะคะ เย่ เราก็เลยได้ฤกษ์ที่จะรีวิวซีรีส์ 1 นะคะ Endorphin ซีรีส์ Endorphin เนี่ย เกริ่นนำก่อนนะคะ ว่าก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะคะ ก็คือEndorphin Pro Speed แล้วก็ Shift นะคะ ซึ่งตัวแพงสุดก็คือ Pro รองมาก็คือ Speed ตัวที่จะรีวิวในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Shift นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัว Endorphin Speed นะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ย น่าสนใจมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
มาดูที่วัสดุหลักๆนะคะ ส่วนของ upper หรือว่าหน้าผ้านะคะทำมาจากผ้า Engineer Mesh ค่ะ ต่อกันที่ midsole นะคะ ไม่ใช่มิโซะซุป แต่ว่าเป็นชิ้นส่วนตรงกลางนะคะ ก็จะประกอบด้วย nylon plate แล้วก็ Pwrrun pb นะคะ โฟม Pwrrun pb เนี่ยมาจาก Peba นะคะ ซึ่ง Peba ไม่ใช่ผีบ้านะคะ แต่ว่าย่อมาจาก Polyether Block Amide นะคะ โอ้โห ยาวเหลือเกินนะคะ แต่ว่าช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าในส่วนของ midsole นะคะ ประกอบไปด้วยแผ่นไนลอนหรือว่า nylon plate นะคะ กับโฟม Pwrrun pb เทคโนโลยีสุดล้ำในตอนนี้ของ Saucony นะคะ ในส่วนของ outsole หรือพื้นรองเท้านะคะ Saucony ก็ยังใช้ XT 900 นะคะ ที่ใช้กับรุ่นอื่นๆด้วยนะคะ มีความคงทนแข็งแรงนะคะ แต่ก็มีคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ที่บอกว่าพอเจอพื้นเปียกเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ วัสดุทั้งหมดนะคะ ก็ประกอบกันเข้าเป็นเทคโนโลยี Form Fit นะคะ ซึ่งจะช่วยเข้ารับเท้าของเราให้ก้าวอย่างมั่นคงค่ะ กลับมาที่ส่วนของ midsole นะคะ ในส่วนที่รองเท้าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ต่างอัดเทคโนโลยีที่ดีที่สุดล้ำที่สุดเข้ามาแข่งขันนะคะ โดย Endorphin Speed นะคะ ก็ได้ส่งเจ้าตัว Nylon Plate นะคะ กับโฟม Pwrrun pb เข้าประกวดนะคะ Pro กับ Speed ต่างกันยังไงนะคะ นิดนึงก็คือเจ้าตัว Pro เนี่ยจะใส่ carbon plate แผ่นคาร์บอนนะคะ แต่ถ้าเป็น Endorphin Speed นะคะ จะใส่แผ่นไนลอนเข้าไปนะคะ สิ่งที่ต่างกันก็คือคาร์บอนเนี่ยมันจะไม่มีความนุ่มเลยนะคะ ดีดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไนลอนใน Speed เนี่ยก็จะมีความนุ่มนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำให้เสียความเร็วนะคะ ไม่ยวบเลยนะคะ จะมีความดีดเด้งแล้วก็ยังคงความนุ่มไว้นะคะ ในคลิปก็นี้นะคะจะลองบีบเจ้าตัว Endorphin Speed ให้ดูนะคะ จะเห็นว่าบิดไปบิดมาเราบีบเข้ามานะคะ รองเท้ายังมีความยืดหยุ่นอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น carbon plate ใน Pro เนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างเกินไป ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความดีดพร้อมกับความยืดหยุ่นด้วยนะคะ มาดูที่เจ้า Heel Counter นะคะ ก็จะกดให้ดูนะคะ Heel Counter ของ Endorphin Speed นะคะ ก็จะหนากว่า Endorphin Pro เล็กน้อยนะคะ ก็กดบีบให้ดูนะคะ ว่ามันไม่ยวบลงไป ในส่วนของหน้าผ้าอย่างที่บอกนะคะ ว่าใช้ผ้า Engineer Mesh นะคะ ซึ่งก็มีใช้ในรุ่น Freedom 3 เช่นกันนะคะ ผ้า Mesh เนี่ยจะมีน้ำหนักเบามากขึ้นนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะโดยสรุปรวมแล้วนะคะ Saucony Endorphin Speed นะคะ ก็เรียกว่าเหมาะเกือบทุกการใช้งานนะคะ เพราะว่าใช้ซ้อมทำความเร็วก็ได้ จริงๆจะใช้ในวันแข่งก็ได้นะคะ เพราะว่ามีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ยังมีความดีดคืนแรงอยู่นะคะ แต่ก็ไม่กระด้างเท่ากับ Pro นะคะ อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่ความชอบนะคะ ซึ่งแน่นอนความเร็วก็ทำได้ ความนุ่มสบายก็ยังพอมีให้นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการรองเท้าที่ค่อนข้างครบเครื่องแบบนี้นะคะ ก็แนะนำ Endorphin Speed เลยนะคะ และในคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อเสนอแนะใดๆ ก็สามารถบอกกันได้เลย แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ